ำให้น้ำปนเปื้อน เพื่อนกูไวจัด ไม่อ่าน quest เลย ไป เพื่อนตังหล่นเดี๋ยวเก็บให้
อะไรวะ
<laughs>
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไมโลจะตายแกไมโลมึงไปไหนวะไปอยู่ตัวเดียว
แทง
ไมโล มึงไปกับโกโก้ได้ปะ โกโก้แม่งยิง ไมโลอะมีคนที่หนักกว่าไมโลนะครับเพื่อนคือเพื่อนกูเอง แต่เพื่อนกูมันบอกว่า ไม่จำเป็น ไม่ต้องการ กูมีขวดเลือด ไป อะไรไปเล่นกับหมานู่น เรียกว่าแบบยืนเฉยๆได้เลยอ่ะโอ้โห อีเป็นไง
ไอ้พวกทำสารปนเปื้อนมึงออกไป
เจอยังเจอตัวยัง
เจอแล้ว
นี่ไง กัดมัน
ไอ้เหี้ย
ตายเพื่อนกูตาย แบ่งๆกันไปเพื่อน นั่นไง มัน เวนอมเอาไหมน่ะเพื่อนโอ้ยเฮียพิษสัตว์ พิษว่า เอาไมโลกูจะตายแก ไมโล ไมโลไม่ให้ไมโลตายอันนี้ เอาไป ให้
ทำไมเลือดมันน้อยจังวะ
มึงอัพอะไรมามึงไม่ได้อัพ strength อัพเลือดอะดิ
เลือดมึงเท่าไหร่
เฮีย จะตายทั้ง515กูไม่ได้อัพเลย
กู 600
กูไม่ได้อัพเลือดเลยกูอัพแต่ INT กับ mana เฮ้ยเสร็จแล้วเว้ย
โอเคเสร็จแล้วก็ดีครับกลับก่อน
You can't carry any more.
มันไม่ใช่ว่าต้องไปคุยกับตัวที่อยู่หน้าถ้ำหรอวะ
แล้วทำไมอ่ะพวกกูจะวาร์ปกลับไปขายของของเต็ม
โอ้
กู
โอ้
โอ้โหเชี่ย
โอ้
เช่
อ้าวมีบัฟอยู่ตรงนี้ฮะลุยกันเสร็จหมดแล้วค่อยมาเจอ <laughs> ดีออกมาหน้าถ้ำ
You have cleansed the poison from the cave.
อ้ำมอง
My waters will run clear and clean again.
น้ำของฉันใสสะอาดอีกครั้ง หมดแล้วเหรอ มีแค่นี้เหรอโอ้โหเด็กๆว่ะ เหงื่อยังไม่ทันไหลใครยังไม่ทันย้อยเลยอะ
ไข่ยังไม่ย้อย
อะไรใครไม่ใช่ใครอะไรของมึงเนี่ย
อ๋อกูก็งงว่าไข่อะไรวะ
<laughs>
เฮ้ย
They're not fancy, but the blades are sharp.
อะไรแล้วเนี่ย ขายดีครับอะไรก็ไม่รู้เนี่ย อัพตี้ มีตี้ด้วย
ดาบกูใช้ไม่ได้
Come again.
ไอ้เหี้ย
อะไรนะ เพื่อนกูโหเคลียร์ไปหมดแล้วชัวร์
โอ้ my god
อะไร
โอ้โห
ไปถึงไหนอีกแล้ววะ เพื่อนไปถึงไหนอีกแล้ววะ
อะไร แป๊บนึงกูกลับบ้านก่อนโอ้เอ้ยเดี๋ยวไอ้ที่บอกว่าเป็นกระเป๋าอยู่มันอยู่ตรงไหนวะเหี้ยกูจะเอาเงินไปฝากได้ไหม
อยู่ อยู่เมืองแรกอยู่เมืองแรก
เมืองแรกเหรอไม่เอาไปละขี้เกียจ
มึงก็วาร์ป
ตายรถทิ้งให้หมดเลย
มึงก็วาร์ปไปดิอุ้ยบัฟวะ
ไม่เอา
นี่บัฟอะไรเนี่ย เฮ้ย
บุฟฟาโล
บัฟฟาโล
หมายถึงมึงอะ
หายเสร็จ <laughs> อะไรเนี่ย
<laughs>
เดี๋ยวกูให้ไมโลกับโกโก้ลุมกัดคอใครดู
ลงมาดิ
<laughs> เคยเจอหมาหมู่เปล่าเอ้าไอ้เชี่ยไมโล ไปตัวเดียวอย่างเงี้ย ไอ้เหี้ยโกโก้
ทำไม stamina กูเออไม่ใช่ทำไม
โกโก้กับตาย
mana กูใช้ได้ไม่เต็มวะ มันจะมีอะไรขั้นไว้อยู่อะแบบว่า
ไอเป็นเพราะ skill หรือเปล่า skill ไหนของมึง ใช้แบบเอา mana ไป550หรืออะไรพวกนี้เพื่อ รักษาให้ skill อยู่หรือเปล่า
โอ้มีเลย
แบบพวก passive skill ที่เปิดไว้อะ เพื่อเอ้ย active skill ที่เปิดไว้อะ
มีเลย
เออนั่นแหละ บางอันมันก็
เหี้ย
บางอันนี่เหี้ยคือแบบ แดก mana regen เลยนะ <laughs> คือแบบใช้ mana regen หนึ่งต่อการเปิด ถ้า mana regen มึงสู้ไม่ไหว mana มันก็จะลดไปเรื่อยๆเรื่อยๆบางอันก็จะแบบอย่างที่มึงเป็นอ่ะก็คือใช้ mana 50เพื่อเปิด ก็คือมันก็จะแดกช่อง mana มึงเข้าไปเลย50ตลอดเวลาที่มึงเปิด
ไม่รู้เรื่อง
เอ้า โอ้เนี่ย บัฟ
<laughs>
<laughs> โอ้โห มือ
กูไปเกาะเพื่อนทั้งกูไปเกาะเพื่อนดีกว่า
เออมึง
ไม่ถึงแอคสองวะ
เออเนี่ยเดินมา
ไอ้เหี้ยไอ้พวกโกโก้ไอ้พวกอะไรเนี่ย
คนไฟ เป็นไงโก
ชานมไข่มุก
โกโก้ไมโลกู นี่
มึงดู
อะไรครับ ดีว่ะมึงแม่งเหมือนแบบเป็นคบเพลิงให้กูอ่ะมีประโยชน์มากเลยแต่ก็มีประโยชน์แค่นั้นแหละ
เออ
โอ้โห เชี่ยได้
อย่างน้อยกูว่ามีประโยชน์แต่มึงไม่มีเลย
<laughs> ไม่มีอะไร
ฮิวยังไม่ขนาดฮิวยังไม่ฮิวให้เลย
โกโก้ โกโกโก้กับไมโลกูอ่ะแบบมีประโยชน์นะเว้ย ไมโลนี่กินแล้ว ร่างกายแข็งแรงมีส่วนผสมของธาตุเหล็กและแคลเซียม
เออกูยอมรับว่าไมโครโกโก้มีประโยชน์อะแต่กูหมายถึงมึงอะไม่มีประโยชน์
เออจริงจริงแหละเนี่ยกูยืนเฉยๆกูไม่ต้องทำอะไรอะโกโก้กับไมโลทำหมดเลยเดี๋ยวนี้
เอ้ย
เออ
กูเจอที่ที่จะไปแล้วสวนสวรรค์ของกู
มึงเจอที่ชอบที่ชอบแล้วเหรอเพื่อน
เออ แม่หนาวสาวน้อย
ไอ้เหี้ยมึงดูเลือดมึงไอ้เหี้ยเลือดหายแบบหายโคตรไวอ่ะเพื่อนนี่จะตายแล้ว โหเกับตาย
เนี่ยจะมาตายได้ยังไง
ไป ไมโลโกโก้ ฆ่ามันเชี่ยแม่งตีติดพิษด้วยว่ะ ฮิวฮิวฮิว เฮ้ยเพียบเลย โอ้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 
ไอ้พวกนี้เก่งจังวะ
เออก็มึงเอาแต่เดินเดินมาตรงๆอ่ะมึงไม่แวะไอ้เหี้ย ตัวไหนตายวะไอ้เหี้ย ไมโลแล้วโกโก้ตายวะไอ้เหี้ยตาย
ไอ้เหี้ยไมโลโกโก้กูพูดเลยเป็นกูถ้าเป็นกูเป็นหมากูไม่รับหัวหน้าแบบนี้หรอกขนาด ตัวไหนตายยังจำไม่ได้อะคิดเอา
ไอ้เหี้ย
น่าสมเพช
มาละไมโล เนี่ยกูบอกแล้วมึ
เย้กูได้อันนี้ใหม่แล้ว
งเดินเป็นทางตรงอ่ะมึงไม่แวะฟาร์มแบบตาม dungeon อ่ะ
ไอ้เหี้ย รูนนี่มันเป็นสายอะไรวะเพื่อน
อะไรเพื่อน
รูนนี่มันเป็นสายอะไรวะ
คืออะไรรุน
สกิล rune master อะ
ไม่รู้ว่ะ กูยังไม่เวล8เลยเวล8มัน up skill เพิ่มได้เหรอ
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวกูเวล8ก่อนเดี๋ยวกูดูให้ กูจำชื่อไม่ได้ กูไม่ใส่ใจ กูไม่จำ กูโง่ <laughs> เอาดิมึงจะว่าอะไรกูเอาดิเอาดิ ไงล่ะกูชิงเล่นก่อนหมดแล้วมึงไม่มีอะไรให้มึงเล่นหรอก
เหี้ย
เออ ถึงกับพูดไปออกบอกไม่ถูก
แค่สิ้นหวัง
เอ้าเอ้าอะไรเนี่ยไม่เก็บแล้วพอหนุ่ม หมายมีประโยชน์กับมืออีก
กูจะต้องขายโล่นี้ทิ้งละโล่กระจอกกระจอกเนี่ยไอ้เหี้ยแต่มันสีเขียวเลยมันยังสวยเลย
มุ้ย อะไร เอ้ย
ไปละ
มึงจะขายโล่ที่กูสา ยกให้มึง ทิ้งเนี่ยนะ
ก็คงจะต้องใช่ ใช่แหละ
มึงขายโล่ที่เพื่อนให้มึงขายโล่ที่เพื่อนให้เป็นของขวัญกินงั้นเหรอเพื่อน เปามึงขายโล่ที่เพื่อนให้เป็นของขวัญกินเหรอ ขายโล่ที่เพื่อนให้เป็นของขวัญกินเหรอเพื่อน
อืมมึงต้องการย้ำเพื่ออะไรวะ
ฉันอยากจะย้ำอีกสักครั้งให้เธอฟังฉัน เฮ้ยทำอะไรเนี่ยโหมาฟาร์มคนเดียวเออเวล8แล้วอะไรดีวะ
สายอะไรของมึงอะนะ
hunting อ่ะไม่เราจะไม่
ไอ้พวกนี้ก็ยิงกูจังเลยไอ้สัตว์
เออ มาสายอัญเชิญแล้วอ่ะ ต้องอัญเชิญอยู่วะ เออ
เชิญไปไกลๆกู
อัพไป อัพไปทีละนิดเดี๋ยวเราจะอัพเอาแค่ตัวนี้เนี่ย โกเลมอ่ะ เข้ามาอัพอันนี้ หมาเรามี2ตัวไว้ว่ะ เราพอละ เอาอัพฮิวกับ
แค่สงสัยนะว่าทำไมถึง
อันนี้ อัพอีกหนึ่ง
มันไม่เก็บเงินให้อัตโนมัติวะเพราะมันเป็นของที่แบบ มันจำเป็นต้องเก็บให้อัตโนมัตินะ
65% เลือดทำให้ถึกขึ้นอัพไป อันนี้เราจะไม่อัพนะเพราะว่าดูสิ ไอ้รัศมีมันอะ radius มันแค่6เองแล้วหมาเราอะมันเดินไกลไง มันเดินออกไปไกลหน่อยมันก็ไม่ได้ buff แล้วอย่างเงี้ยมัน18 เมตร มันดีอยู่
มันแสดงถึงให้เห็นถึงว่าอะไรรู้ไหม
อะไรอะ
หมามันไม่จำเป็นต้องใช้มึงไง สัส
<laughs> เฮ้ย มึงเก็บกดปะเนี่ย อ่ะเดี๋ยวกูเพิ่งสังเกต นี่กูอัพมาแล้วกูไม่เคยเปิดเลยอย่างนั้นเหรอโอ้ ผิดหวังในตัวเองจริงช่างไร้ประโยชน์เหลือเกิน
หมาคงแบบ
นี่ แอค
เปิดให้กูไอ้เหี้ย
<laughs> มึงอัพมาทำไมเด้ไอ้ยี่ แล้วแบบคือไม่อยากเปิดเลยอ่ะคือรัศมีมันไกลมากเว้ย แล้วคนที่ไม่มีประโยชน์อย่างไอ้เปาแม่งก็เสือกได้บัฟกูไปด้วยอย่างเงี้ย โคตรเชี่ยเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
<laughs> ดูดิ
มึงคิดว่ากูไม่มีประโยชน์แล้วได้รับมึงคิดว่าหมามันจะคิดกับมึงยังไงอะ
<laughs> เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยหิวกับหิวโกโก้ไม่ทัน
ไร้ค่าอะไรอย่างเงี้ย
โกโก้ เฮ้ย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  เปา dungeon เพื่อน มึงเข้า dungeon บ้างเหอะเวลมึงกับกูไม่กระเตื้องเลยเนี่ยแม่งสู้จะไม่ไหวแล้วเนี่ย กูขอร้องกูเข้าเองก็ได้กูเข้าคนเดียวได้ ของทั้งหมดใน dungeon จะเป็นของกูคนเดียว เออไงอ่ะมึงสู้ไมโลกับโปโก้กูไม่ไหวหรอกเชื่อทำไมมันเหนื่อยจังวะอ๋อ เฮ้ย ไมโลแต่คิไอ้เชี่ย
กูไม่ได้
เฮ้ย
เอา warp เมืองที่แล้วมี warp ไหมวะ ไม่มีเนาะขอบคุณครับ
ไม่มีว่ะกูเดินหาแล้วไม่เจอ
อ่อนว่ะ
อืมคนเรามันต้องรู้จักอ่อนรู้จักแข็ง
อะไรอะไรอ่อนอะไรแข็ง
ฮะ ข้อมือ
อะไรอ่อนอะไรแข็ง
<laughs> ไอ้สัส
กูแค่อยากรู้ว่าอะไรคืออะไรอ่อนอะไรแข็งแค่นั้นแหละ
เขาเรียกว่า
กูก็
มันเป็นอะไรอะมันคืออ่อนน้อมถ่อมตนเออบางทีมันก็ต้องแข็งแข็งบ้างแบบว่า
อ๋อเว้ย
ต้องไม่ยอมบ้างเงี้ยเออแต่บางทีเราก็ต้องรู้จักอ่อนให้แบบเรื่องราวมันไม่บานปลายใหญ่โต เฮ้ยเฮ้ยเกือบแถไม่ถูก
<laughs>
เออเฮียตังโคตรเยอะแม่งได้มา4-5-6 พันนั่นเนี่ย โอ้โห โบแมน ซิโบ แล้วเราจะไม่อัพ skill อะไรที่มันแบบปล่อยออกไปเลยนะเราจะอัพแค่แบบ ทำให้พวกสัตว์อัญเชิญเราแม่ง เก่งสัตว์อะ ฮะมันก็เป็นสัตว์อยู่แล้วหรือเปล่ามันก็ต้องเก่งแล้วทำไมต้องเก่งสัตว์วะ เฮ้ยกูอัดมานานเท่าไหร่แล้วกูอัดมาเป็นชั่วโมงแล้วว่ะ ก็คือเดี๋ยวผมจะ ตัดเป็น EP ไปเลยนะแต่ว่า ก็คือเล่นไปเรื่อยๆแล้วก็แบ่งเป็น EP เป็น EP แต่ละ EP ไปเลย จะไม่มานั่ง
อีผี
จะไม่ได้แบบมานั่งแบบ <laughs> ไม่ นอกจากจะไม่ช่วยทำมาหากินด้วยยังขัดกูอีก
แล้วอีผีเลย
ไอ้เหี้ย
เออได้ชอบชอบชอบ
เออ มึงปล่อยให้มันผ่านไปก็ได้ ไม่ต้องแบบจับผิดกูขนาดนั้น มึงจับกูไม่โดนเพื่อนบอกเลย มึงจับกูไม่โดนเชื่อป่ะ ไอ้เชี่ยมึงเงียบงี้กูก็ตอบมุกไม่ได้ดิมึงแบบ ไม่เชื่อจะ <laughs> มึงจับผิดเงี้ยเพื่อนก็เลยจับไม่โดนเนี่ยเป็นไง
ทำไมวะ
เชี่ยเอ็มฮาน่ะเย้ย
<laughs>
กูเหนื่อยมากเฮ้ย
ไอ้เชี่ยเต่าเว้ย
กู ยืนตีเต่าดีกว่าเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยเอ้ยไอ้เชี่ยเต่าแม่ง
เอา
กัดแรงใช่ไหม อ่ะต่อเฮ้ยคือผมจะเล่นไปเรื่อยๆนะแล้วก็จะตัดแต่ละ EP ไปเรื่อยๆเลยก็จะไม่ได้มานั่งแบบ
เพื่อน
เปิดคลิปปิดคลิปแต่ละ EP เหมือนช่องอื่น
เพื่อนเปิดวาร์ปให้หน่อย
อะไร <laughs> ที่
ไอ้เชี่ยกูไม่ได้เกิดที่บ้านว่ะ ไอ้เชี่ยเลเวล8เลยว่ะ
ก็มึงไม่
ใครมันรีบเล่นวะ
Your inventory is full.
มึงอ่ะ
มึงโทษเพื่อนเหรอ
เปาเปาคือกูจะกลับบ้านเหมือนกันน่ะ
เออเรื่องของมึง
โอ้ โอ้
คือกูทำอะไรไม่ได้เออ
<laughs>
กูไม่ได้เกิดที่บ้านไงประเด็นน่ะ
โอ้ เอาละครับ มันตายแล้วนะแล้วนี่ก็คือหลุมศพของมันก็คือหลังจากที่เขาได้ เดินเป็นเส้นตรงมาเลยก็คือตั้งแต่ <laughs> เมืองแรกแล้วก็พยายามบอกเขาว่าเพื่อน
<laughs>
มึงฟาร์มหน่อยมึงแวะ dungeon มึงสำรวจ map เพื่อเอา XP เวลจนสูงๆ เวลาไปไกลๆเนี่ยจะได้ไม่ลำบาก มันไม่ฟาร์ม มันเดินตรงแล้วบอกว่าคนจริงอ่ะใครเขาฟาร์มกัน เป็นไงคนจริงเรื่องไหว้หลุมศพเนี่ย
เอ้า เพราะกูพูดตามความเป็นจริงอะ
<laughs>
ไอ้เหี้ยบัฟสีเขียวคืออะไรวะเพื่อน
เอาสีเขียวอะไรก็ของกูไงของคนไร้ประโยชน์อย่างกูเนี่ย
เออกูถาม กูก็ถามว่ามันคืออะไร
มันก็จะเพิ่ม speed ทั้งหมด 10% เพิ่ม เลือด 15% ไง โอ้ ซึ่งแลกมากับว่ากูต้องเสีย Energy Regen อ่ะ1คือเสียไปเลย อ่ะ
You have no more room.
เพื่อมึงอ่ะก็คนอย่างมึงอ่ะโอ้เสียดายมากเลยว่ะเย้ มึง
ปิดไปปิดไปปิดไป ไอ้สัส
คือถ้ากูปิดหมากูก็ไม่ได้ด้วยไงคือ
หมาก็มึงให้หมามึงด่าว่าไร้ประโยชน์เถอะเหอะเฮียกูไม่อยากด่ามึงว่าไร้ประโยชน์
<laughs> สรุปกูจะได้พูดไปเดี๋ยวว่าแบบกูจะตัดคลิปยังไงเนี่ย
So, what suits your fancy?
ก็ตัดไปดิ
เฮ้ยเชี่ยกูขายอะไรไป โอ้ อันนี้ดีกว่าว่ะที่แพงกว่า ของแพงย่อมดีกว่าเสมอขอบคุณครับ10 โบขายไป ขายไปอันนี้ก็ขายไป อะไรอ่ะโอ้ยมึงไปรับ quest ที่ไหนมากันเนี่ย ขายเฮ้ยใส่ได้แล้ว
ที่
ขาย จะบอกว่า quest ที่หน้าพี่เหรอครับ
Goodbye, my friend. I can ease your load.
ฮะ
เก็บไว้เว้ย ทุกคนอาจจะงงนะครับว่าไอ้พวกเนี้ย ทำไมบางชิ้นมันแตกบางชิ้นมันเต็มก็คือแบบว่าเนี่ย เราจะเห็นว่ามันจะมี relic shard 1/3ใช่ไหมแปลว่าถ้าเราเก็บเศษเนี่ยครบ3ชิ้นเราจะสามารถ เอามารวมกันเป็นชิ้นเดียวที่เป็นชิ้นเต็มๆแบบพวกนี้ได้ ซึ่งพอเป็นชิ้นเต็มอ่ะ
อ๋อ
เป็นชิ้นเต็มปุ๊บมันก็จะบวกเป็นไอ้ที่เป็นที่เรียกว่า complete relic bonus อยู่ก็คือมันจะได้โบนัส ชิ้นที่สมบูรณ์มานะมันจะดีกว่าเอาของพวกเนี้ยไปใส่อาวุธใส่ชุดเกราะโดยที่ไม่เป็นชิ้นเต็มนะ นี่ก็เป็นความรู้ ให้เปามันนะเป็นวิทยาทานให้เปามันเปามันจะได้รู้บ้าง นะเพื่อน นะ
เออ
ขอบคุณกูสิ
Hermes
ขอบคุณกู
ขอบคุณครับ
guide you.
ไอ้เหี้ยกูรู้สึกผิดเลย
อะไรวะมึงมารู้สึกคงรู้สึกผิดอะไรแถวนี้
พูดถึงเรื่องตัดคลิปของเราก่อนนะเราจะตัดแบบว่า จะเล่นไปเรื่อยๆแล้วก็พอมันครบเวลาผมก็จะตัดจบคลิปไปเลยนะแล้วก็รันคลิป EP ต่อไปต่อไปเลยอย่างนี้นะ ก็อาจจะไม่ได้มานั่งเปิดคลิปปิดคลิปทุกคลิปนะฮะ
เหรอ
อาจจะมีบางคลิปที่มีปิดบางคลิปมีเปิดนะ
เพื่อนเพื่อนไอที่มันเป็นเก็บของเนี่ยมันคือพ่อค้าปะ
และ พูดเพราะทำไมอะพ่อค้า มึงเป็นผู้ชายมึงพ่อครับดิ อะไรวะ
ให้มันเป็นไปไอ้เหี้ยไอ้เด็กเหี้ย
<laughs> ไหน เนี่ยไงพอเนี่ยไอเนี่ยเก็บของเนี่ยไอที่มันเป็นรูปหีบอยู่บนหัวเนี่ย
Greetings!
เอ้า ไล่ถุงข้างๆกูมันมี ตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
Good day then.
ที่มึงไปคุยกับ
ห้องว่างเนี่ย
ใครมา ล่ะ
We've got troubles.
ไม่รู้ลืมละ
Every part of Greece.
คุยไป
So, Leonidas.
เออ
เออโซเรียไนดัส
มันฝากตังค์ได้ปะ
Sword and shield not your style? I think you'll find what you're looking
น่าจะได้นะ
ฝากไง
for here.
กูลองก่อน นี่
ไม่ได้หรอก
ได้กูว่าได้วะทำไมจะถือตังไป ให้เสี่ยงหล่น
Yes, a good day.
ถ้าได โบอะได้
Our chests are spacious and secure.
หาไม่ได้จริงวะ โอ้มีแต่ขยายกล่องวะฝากตังไม่ได้วะ
อ่อน ไปละ ขอจะฟาร์มแบบเป็นลูกผู้ชายละ
ยังไงอะตามลูกผู้ชาย นี่อะไรอะ เลเวล15 40 poison resistance 30 energy ไม่
Your goods are safe with me.
เราจะรู้ผู้ชายว่าหลังจากนี้แม่งจะอุบาทละ
อีตัวมิติ
มันจะยากละ
อะไรเนี่ย
Old Eleusis.
รับให้หมดไอ้เหี้ย
That
อะไรบ้างไม่รู้เดี๋ยวค่อย ไปอ่าน
Everyone's talking about the
อะไรเนี่ยเศษซากที่เพื่อนกูมาฟาร์มทั้งนั้น เอามันเลยลูก เฮ้ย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  แม่หนู
ทำมันเลยลูก
จัดมัน ครับไปยังวะ โอ้สบายจริงๆเลยอะไมโลโกโก้จัดหมดเลย เฮ้ย ไมโล เหลือโกโก้ตัวเดียวมึงเอ้ย เปามึงอะโอ้โกโก้ตายไปแล้ว
ไร
<laughs> กูว่าเรามาเร็วเกินไปอะโอ้ เหี้ยเกิดมาตายเลย
ไม่เกี่ยวเว้ย ต่างกันแค่เวลสองเวลเอง
เหี้ยประเด็นคือตัวกูอะแบบ คือตัวกูอะถ้าเกิด หมาตายก็คือแบบบางเฉียบ <laughs> เร็วบอกเลยว่าหมามีประโยชน์กว่ากูอีก ไง ไปเลยโกโก้ไมโล เก็บมัน
แม่งโคตรจะแบบเปลืองเลือดเลยไอ้เกมเวนเนี่ย
จะตายอะ โอ้เหี้ย ตายอะ ไป โอ้โห เก็บอย่างไวอะโอ้
เก็บไว้ด้วยไอ้เหี้ย
เก็บ
โหของสายเวททั้งนั้นเลยรอคนขอ
มีคาถาน้ำแข็งไหมครับ
ไม่มี
แมว เฮียอุ้ยอุ้ย
ขายทิ้งเลย
<laughs> เออเอามันโกโก้ไมโล ไปเว้ย
เอามัน
อะไรวะ
เอามันเฉย
อ๋อ <laughs> เดี๋ยว กูไม่อยากรู้ไม่ต้องบอกกูเอามันก็เรื่องของมึง
ๆกูไม่ได้บอก
<laughs> มึงเอามันเอาไม่มันก็เรื่องของมึงไม่ต้องมาบอกกูว่าเอามันเฉย
เอาไอ้เหี้ยผีว้าไปเวน
<laughs> ๆอ้าว
เฮ้ยดาวเหี้ย
ไอ้เชี่ย ไอ้เชี่ยหมาตาย หมากูตาย
เพื่อนดูดิ
เฮ้ยทำไมมันติดดาววะ
ไม่รู้
ตีมัน เชี่ยแม่งไฟลุกขนาดนั้นยังไม่ตาย อ้าวกูเปลี่ยนมือเปล่าเพื่อน ต่อยกูปะล่ะต่อยกูปะล่ะอีต่อยต่อยดิต่อยดิ ต่อยดิไงล่ะนี่ต่อย โหแม่งไม่ทันเพื่อนกูเลย
มันสายเวท โอ้ยเหี้ยจะตายหาแล้วไม่ได้ดู
นี่ต้องจำใจฮิวให้ ไม่ได้อยากฮิวเลย
ทำใจไป ทำใจต่อไปมึง
เฮ้ย
ไอ้หกแตกตายไปเลยเพื่อน
<laughs> ไม่ขนาดนั้นนะเด็ก
เมื่อไหร่จะอัพเปลี่ยนสายได้กูจะเปลี่ยนทั้งสองสายเนี่ยแม่งสายอุบาทเลยสาย
<laughs> แม่งอัพสายเท่าไหร่วะเนี่ย
โอ้ย
อ้าวเวลขึ้นเวลขึ้นขอบคุณครับ เฮ้ยเชี่ยตัวอะไรวะ
ทำไมเวลมันขึ้นวะเวลกูควรขึ้นก่อนเดเวลมูเท่าไหร่แล้วเวลเก้าเหรอ
เวลเก้า
เฮีย กู report เพื่อนกูละไอ้เหี้ยมันโกง
<laughs> อะไรล่ะกูเด็กแอดมินนะเว้ย เฮ้ยหมาตายอ่ะ เหี้ยเพื่อนมึงอ่ะพากูรีบเดินเหลือเกินหมากูแบบ โกโก้ไมรูกูต้องมาเสี่ยงเคาะ
<laughs> ไม่รู้
ทุย
<laughs> อะไรคือไม่รู้วะ
<laughs> ไม่
กูโฟกัสไม่รู้แหละ
แล้วเสียงเคาะคืออะไรวะ เคาะไม่โดนเงี้ยเหรอ เฮ้ยเพื่อนดันเจียนนะ
ไม่รู้ไม่รู้
โกโก้กับไมโลกูต้องมาเสี่ยงอ่ะ
ไม่รู้ไม่รู้
ชีวิต เพื่อน เพื่อนลงมา
ไม่รู้